ครับ
ว่า เราสามารถทำให้คนป่วยเนี่ยทุกชนิดเลยนะทุกโรคเลยนะ
อืม
ครั้งแรกเนี่ยทำให้ดีขึ้นได้ ที่บอกว่าทางการแพทย์ที่ครั้งแรกทำให้ดีขึ้นได้เนี่ยหายากไหม
คือเอาอย่างนี้ทางการแพทย์นะ ดีขึ้นทันทีหลังรักษาเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ยากมาก
เพราะไม่ไม่ใช่ยากมาก ผมบอกเลยเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าอะไรกินยาอย่างเมื่อคนมาปวดมาหาหมอได้เรื่องปวด กินยาแก้ปวดยากว่าจะออกฤทธิ์ก็อย่างเร็วก็ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งหรือว่าฉีดยาแก้มาได้เรื่องปวดนะให้หายปวดเนี่ยฉีดยาแก้ปวดกว่ายาแก้ปวดจะออกฤทธิ์ก็ต้องใช้เวลา ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็อาจจะแค่ทุเลาลง แต่ถ้าเกิดว่ารักษาปุ๊บแล้วดีขึ้นทันทีเลยอย่างเนี้ย หรือการกายภาพหรือการจัดกระดูกหรือการฝังเข็มหรือการผ่าตัดก็ตามแล้วมันดีขึ้นทันทีเลยเนี่ย เอาแบบว่าให้ดีขึ้นให้คนไข้ดีขึ้นทันทีเรียก sudden เลย sudden good เลยเนี่ย ใครทำได้มาพิสูจน์กัน ผมเชื่อว่าไม่มันไม่มี
อ่ะ
แต่วิชาอาจารย์เอเนี่ยมีอันนี้
อ่ะแล้วเชื่อไหมดีขึ้นทันทีเลยไหม
ทำได้
ทันที
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วฟรีเปล่า
ปี
อ่ะ